เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้
เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับมาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะปักตะกร้านะครับให้กับเพื่อนๆกันนะครับขอย้ำนะครับว่าปีนี้เทียนพรรษานะครับราคาเพียงนะครับ หนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองครับเทียนพรรษานะครับเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสามารถรีบกดสั่งซื้อในตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับกดสั่งซื้อนะครับในตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเราขึ้นตะกร้านะครับให้กับเพื่อนๆกันแล้วนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับกดสั่งซื้อนะครับในตะกร้าได้เลยตอนนี้นะครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานครับมาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับแล้วก็มีหลายรุ่นนะครับหลายแบบนะครับให้เพื่อนๆนะครับสามารถนะครับเข้าไปดูได้นะครับในตะกร้าสินค้าของเราตอนนี้นะครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูนะครับในตะกร้าสินค้ากันได้เลยนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดนะครับสินค้าตัวท็อปให้นะครับตัวท็อปนะครับที่ขายดีที่สุดของตอนนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับเทียนพรรษานะครับตอนนี้ขึ้นตะกร้าให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับตอนนี้ปักตะกร้าให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับปักตะกร้าให้กับเพื่อนๆแล้วก็คือราคาจะอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทครับเทียนพรรษานะครับอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในตะกร้าสินค้านะครับตอนนี้ปักตะกร้าให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานครับอ่าเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับเป็นตัวท็อปที่ขายดีนะครับมีให้เพื่อนๆเลือกถึงสามสีด้วยกันนะครับเทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับมาแล้วนะครับพร้อมบริการให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศแล้วนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับมาจัดการให้กับเพื่อนๆแล้วเนาะเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็สามารถนะครับทักทายนะครับสอบถามนะครับทักทายเนาะสอบถามนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานกันได้เลยนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตโชว์นะครับขออนุญาตโชว์นะครับเทียนพรรษานะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพียงคู่ละนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับเพียงคู่ละนะครับได้ไปเป็นคู่เลยนะครับคู่ละนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับเพื่อนๆรีบกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับเทียนพรรษาปีนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนี้ถ้าเข้าพรรษากันแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดนี้เนาะเข้าพรรษากันแล้วนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เพื่อนๆจะต้องรีบนะครับเพื่อดูเทียนพรรษานะครับราคาโปรโมชั่นจากโรงงานนะครับตอนนี้นะครับมีสินค้าพร้อมส่งทันทีนะครับมีสินค้าเนาะพร้อมส่งทันทีนะครับเทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับ เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ สามารถนะครับกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้ากันได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ สามารถนะครับกดเข้าไปดูนะครับในตะกร้าสินค้ากันได้เลยนะครับ เทียนพรรษานะครับเป็นเกรด A นะครับ สินค้าคุณภาพเกรด A นะครับ มาบริการให้กับเพื่อนๆแล้วเนาะก็เพื่อนๆนะครับจะมีนะครับเดี๋ยวปักหมุดให้ก่อนนะครับ ปักหมุดให้เผื่อปักได้เนาะอ่าปักหมุดให้ได้แล้วนะครับ เทียนพรรษาครับเนื้อดีครับเนื้อหอมนะครับน้ำตาเทียนน้อยผลิตจากไข่พืชธรรมชาตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับดูในตะกร้าสินค้ากันได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับรีบๆได้เลยนะครับ ของดีๆแบบนี้นะครับหนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองครับเพียงนะครับหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ เทียนพรรษานะครับราคาโรงงานนะครับมาบริการนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้นะครับสามารถนะครับกดเข้าไปดูนะครับตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ เทียนพรรษาเบอร์เก้าเนื้อดีนะครับ ความสูงน้ำหนักเทียนคู่หนึ่งจะอยู่ที่เก้าขีดนะครับ น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่เก้าขีดด้วยกันนะครับ เทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับ หนึ่งคู่น้ำหนักเก้าขีดนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่สี่สิบสี่เซนนะครับ ตัวฐานกว้างที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปเลือกชมในตะกร้าสินค้าได้นะครับ ราคาเพียงนะครับหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเพียงนะครับหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เท่านั้นเองนะครับ สามารถดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ปักตะกร้าให้กับเพื่อนๆกันแล้วนะครับ เทียนพรรษาราคาโรงงานครับเทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานครับเพียงคู่ละนะครับ เพียงคู่ละนะครับหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เพื่อนๆที่เห็นแล้วนะครับ สามารถเข้าไปแวะชมในตะกร้าสินค้าของเราก่อนได้นะครับ เพื่อนๆที่เห็นแล้วนะครับ สามารถนะครับกดเข้าไปชมนะครับในตะกร้านะครับ สินค้ากันก่อนได้นะครับ เพียงคู่ละนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ เพียงคู่ละนะครับหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ กดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้ากันก่อนนะครับ เทียนพรรษาของเราเนื้อดีเนื้อหอมน้ำตาเทียนน้อยนะครับ ผลิตจากนะครับไข่พืชธรรมชาตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ปักหมุดให้กับเพื่อนๆกันแล้วนะครับ ปักหมุดนะให้กับนะครับเพื่อนๆกันแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับ เทียนพรรษาราคาโรงงานกันได้เลยครับ เพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปดูนะครับ เทียนพรรษาเนาะราคานะครับโรงงานกันได้เลยนะครับ สวยๆแล้วก็เนื้อดีแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับแล้วก็เนื้อดีแบบนี้เลยนะครับ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับอ่าเพื่อนๆสามารถแวะซื้อนะครับ แวะชมกันก่อนได้มีให้เพื่อนๆเลือกถึงสามสีด้วยกันนะครับ มีให้เพื่อนๆนะครับ เลือกถึงนะครับสามสีด้วยกันนะครับ เทียนพรรษานะครับ ราคาโรงงานนะครับ ผลิตจากนะครับไข่พืชธรรมชาตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตจากนะครับไข่พืชธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นมิตรเนาะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อนๆสามารถแวะซื้อแวะชมกันก่อนได้นะครับ เทียนพรรษาราคาโรงงานนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทำคลิปนะครับ สินค้ากันต่อนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนสินค้าหมดสินค้ากันบ้างนะครับ เพื่อนๆสำหรับนี้ก็เอามาแนะนำกันก่อนเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสวัสดีครับ